สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยารัตน์ สมหมาย รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สี่ห้า ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอหัวข้อที่สามนะคะ บริบทการจัดการการศึกษาของโรงเรียนแต่ละระดับชั้น และก็ประเภทของการศึกษานะคะ ค่ะ ก็อย่างอื่นนะคะ ก็มาทำความรู้จักกับความสำคัญของการศึกษานะคะ ความสำคัญของการศึกษานะคะ มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการศึกษานะคะจะพัฒนาให้คนมีความรู้ ความสามารถ และก็มีคุณธรรมนะคะ ค่ะ การศึกษาก็มีความสำคัญเพราะว่าจะมีผลดีทั้งสังคมและก็ต่อบุคคลค่ะ ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นประประเภทของแต่ละระดับชั้นนะคะ ก็ระดับระดับการศึกษาชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ก็จะมีทรัพยากรน้อย และก็ต้องบริหารอย่างประหยัดนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะ มีทรัพยากรที่เพียงพอและก็พัฒนาได้ดีขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะ โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ก็จะมีนักเรียนจำนวนมากนะคะ และก็จะต้องจัดการบริหารระบบอย่าง อย่างเป็นระบบค่ะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการศึกษาแบบพิเศษนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเด็กที่มีความบกพร่องค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ การจัดการศึกษาก่อนประถมนะคะ ก็จะเป็นพัฒนาเกี่ยวกับการเล่นเกม การจัดกิจกรรม ให้พัฒนาทั้งร่างกายและก็สมองค่ะ แล้วก็การจัดการเรียนรู้ประถมนะคะ ก็จะพัฒนาให้เด็กได้ปูพื้นฐานให้เด็กก่อน แล้วก็ แล้วก็มัธยมนะคะ ก็จะให้เด็กได้ ได้มีการคิดวิเคราะห์ มีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ และก็การ การแบบเด็กกรณีพิเศษข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะ ก็จะต้องจัดการเรียนรู้ให้เหมาะกับเด็กที่มีความบกพร่องด้านนั้นๆค่ะ ค่ะ จบขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ